ใครก็บอกว่าหวานไปแล้วมีอะไรประหลาดก็คนคนนี้คือหวานใจก็เธอคือหวานใจและเธอก็เป็นคนแรกผมมอบให้ทั้งใจและใครอย่าคิดมาแย่งจะเล่านิทานให้ฟังให้เธอได้ยินก่อนนอนกระซิบเบาๆว่ารักให้เธอได้ฟังผ่านก่อน
ก็เธอคือหวานใจและเธอก็เป็นคนแรกผมมอบให้ทั้งใจและใครอย่าคิดมาแย่งจะเล่านิทานให้ฟังให้เธอได้ยินก่อนนอนกระซิบเบาๆว่ารักให้เธอได้ฟังผ่านก่อน
ก็มอบให้เธอทั้งใจและใครอย่าคิดจะแย่งตัวผมก็รักจริงและไม่เคยคิดจะแกล้งเธอน่ารักที่สุดเลยทำผมยิ้มไม่หุบเลยแต่เธอรู้ไหมว่าเธอน่ารักเกินไปยกให้เธอเป็นหวานใจและไม่มีใครมายุ่งรักที่ให้ไปรักษาไว้อย่าฟุ้งดูแลไว้ให้ดีและชายคนนี้จะไม่มีใครอื่นได้โปรดจงเชื่อใจรักที่ไม่มีใครก็แซ่ยกใจให้คุณไปแล้วหวังว่าจะไม่แก้วกันรักแค่คุณคนนี้ใครจะว่าก็ช่างมันเธอเป็นหวานใจไม่มีใครเหมือนให้เธอคนเดียวจะไม่มีใคร
รักจริงนะไม่ได้แซงไม่ให้ใครมาแย่งรักจริงแต่ไม่ค่อยแรงจะไปขอคุณแม่บางครั้งบางคราวทำตัวไม่ค่อยดีอยากให้เธอรับสายและรีบมาขอมีเธอที่งามเกินนางเหมือนของในนักคดีก็แอบชอบเธอมานานชอบมานานมาเป็นปีถ้าเธอคิดเหมือนกันมันก็คงน่าจะดีหัวใจของเราดวงนี้มันยกให้แกไปฟรีๆก็เธอคือหวานใจและเธอก็เป็นคนแรกผมมอบไปทั้งใจและใครอย่าคิดมาแย่งจะเราในทานให้ฟังให้เธอได้ยินก่อนนอนกระซิบเบาๆว่ารักให้เธอได้ฟังผ่านก่อนก็เธอคือหวานใจและเธอก็เป็นคนแรกผมมอบไปทั้งใจและใครอย่าคิดมาแย่งจะเรานิทานให้ฟังให้เธอได้ยินก่อนนอนกระซิบเบาๆว่ารักให้เธอได้ฟังผ่านก่อน
มึงก็บังกู
มึงบังกู
มึงก็บังกูเอ้า เอ้าคาจะบ่น
เข้าใจคำว่าฝากไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูได้ตัวเดียวอะไร
ฝาก
เจม
ฝากอย่าเอาไปแตก
ได้เล่มเดียว
อย่าเอาไป
แตก
ไปเก็บเข้าคลังอ่ะ อย่าไปตรงนี้
จะต้องไปเรียกด้วย
มันจะเข้าแล้วมันจะเข้าแล้ว
เจมา
ความเดียว
เจมาเลขไหนเลขไหน
ให้เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
โอ้โหมีข้างในหลวงปู่
อะไร
ก็เอาเอง
เลยมารอของแจกเลยครับ
ของมันแดงก็
กูเป็นปิงไอ้สัตว์แต่ว่า
เฮ้ยเฮียระเบิดตึงตามมาได้
ไอ้หลวงปู่กูหิวไอ้เหี้ยหลวงปู่กูหิว
นี่ไงไอ้ห่ายิงแต่หน้าโตน
หลวงปู่กูหิว
เอ้าหลวงปู่กูแตกเหรอ
ไม่แตก สุดยอดสุดยอดทำดีทำดี
ตาห้าได้นะ
เอาละ ตาลอยไหม
มาดิ ไหนอะคนไหนอะ
500ตาลอยไหม
ไม่ตาห้าตาห้าตาติดไฟที่เรา
500ตายี่มา
ไม่ตาห้าเนี่ยตา
มันเลือก
เฮ้ยของกูหลวงปู่ของกูหลวงปู่
มา
โอ้ยตาย
แต่ขอตายี่อ่ะ
มาดิมาดิหน้าไม้นะ หน้าไม้นะ
ตายี่
หลวงปู่
ก็เดี๋ยวสาม
แบบนึง
หนูอยาก500อ่ะ500
เอาแล้วมึงไปไหน
อยาก500อ่ะ500หมูอ่ะ
หลวงปู่ของผมจะขนาดนี้นะ ของปู่ครับ ปู่ขอคาถาหน่อยได้ไหม
เด็กๆไปน้อง
กูได้ยินเสียงควายหอน
โอ้โห
แค่ต้องพูดดีปากดี
มันศาสนาไอ้วิน หัวโล้นแล้วเล่นเกม นั่งอยู่ในร้านอย่างเงี้ย ไม่เอานะไม่เอานะ แบบนั้นไม่เอานะ
เก่งแต่จีวรเก่งแต่จีวรเล่น
กูบอกเลยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ย
หลวงปู่หลวงปู่ฝาก
ควายยิงกูไอ้เหี้ย
ไม่มีแหวนเพชรไม่มีแหวนทองไม่มี
เดี๋ยวจุก
เดี๋ยวกูไป
หลวงปู่สั่งให้ผมหน่อย
แต่
แล้ว
อยากได้น้องมา
เอ้ยเอ้ยมึงอ่ะไอ้ลุ้น
เฮ้ยของระเบิด
ไอ้ลุ้นสักสลิมไหมล่ะ
เฮ้ยไม่ได้จับกูไม่ได้ตั้งใจนะกูวิ่งมา
คืออะไรบะหมี่
ผู้เล่นเกินไปไหมอ่ะ
จะกินกับแม่
อะไรมึงวิ่งมาชนกูเองนะ
เด็กๆไปน้อง
อะไรเห็นกูไม่วิ่งอีกกลัวเหี้ยอะไรกูนักหนาจะทำอะไรมึง
ตกมันตก
ปู่หลวงปู่สั่งให้ผม
อุ้ย
อุ้ยไอแอมมาฟัน
กูจะออก
สวย
หลวงปู่สั่งให้ผมว่าผมจะออกไปเก็บของครับ
เจ็บ
เก็บมีด
สั่งให้กูหน่อยครับ
กูเก็บอะไรไม่
นี่เหรอ
เอ้าไอ้เหี้ย
เอารถกูแตกไอ้เวร
ฆ่ากู ใครมันฆ่าหลวงพ่อกู
สักอะไร เล็บสั้นมังกร
ไม่แตกไม่แตก
หวย
สวยสวยถึกเลยถึกเลยตอนเนี้ย มันแรงแทงไม่เข้าเหี้ยบอกไว้ก่อน
คือหลวงปู่เอาไม่เอาจริงคือแบบ
ลือลือลือ
ต้องการเลยใช่เปล่า
ลือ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 
จะมีอะไรอ่ะ
ยูทูบบังวะใครมีหน้าไม้ หน้าไม้อะไรนะ
เอายิงมาดิ
เฮ้ยคอมพานีนะ
ยูทูบอ่ะ
หน้าไม้คอมพานีนะ
หลวงปู่
มีเป็นร้อยอ่ะหน้าไม้ยูทูบอ่ะ
ถ้าไม่พอใจเหี้ยอะไรก็ท้าห้าวกูได้นะ
เย็ดเย็ด
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
นี่เลย
เปิดประเด็นแล้ว
นี่เลย
เออเอาเลย
เขาเปิดเด็กให้หัวหอไหมเฮีย
มึงสั่งให้กูแล้วมึงจะฆ่ากูเนี่ยนะ
ถามคนที่หนึ่งครับ
เหี้ย
หาคนสอง
หลวงปู่ต้องการมีดต้องการมีดเบนต้องการมีดหลวงปู่ ขอคาถาด้วย
เฟรมมึงฟันเขาระเบิดเหรอ มันห่อตู้เหรอ
ไม่ใช่ที่เธอ
แล้วได้หมดปะ ไอ้ข้างบนมัน
หลวงปู่ครับ
อะไร
สั่งอะไรน้ำมันเป็ดน้ำมันเป็ด
เอา
เด็กๆไม่น้อง
มันดีเจเจเจ เจ
หากัน
เจที่ด้วย
ที่หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่หน้ามาหลวงปู่
กูต้องโดนยา
ตักครับตักตัก
จะไม่มีอะไรอ่ะหน้าไม้
ตา
เป็น